ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นิยายแปลจีนโบราณ New Novel Reborn กดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะคะ บทที่ 281 บทสุดท้าย พริกเหล่านี้ถูกจองไว้หมดแล้วและได้เก็บเงินมัดจำแล้ว ตอนนี้พวกเขากำลังรอให้พริกสุกและสามารถรับเงินคืนทั้งหมดได้หลังจากเก็บแล้ว ซูหลี่มองเขาแล้วยิ้ม นี่คือสิ่งที่ฉันทำตราบใดที่คุณฟังน้องสาวของฉัน ฉันจะให้คุณเพลิดเพลินกับอาหารร้อนและดื่มอาหารรสเผ็ดต่อจากนี้ไป สู้เจิบยักหน้าอย่างแรงเขาชอบติดตามซูหลี่มาตั้งแต่เด็กและตอนนี้ก็ดำเนินไปโดยไม่บอกกล่าว ภายใต้การชลประทานของซูลี่ด้วยน้ำพุจิตวิญญาณ พริกในพื้นดินเปลี่ยนเป็นสีแดง การได้เห็นพริกแดงเป็นความสุขที่ได้เห็น เนื่องจากมีการสั่งซื้อพริกทั้งหมดนี้ ซูลี่จึงขอให้ซูเจ๋อบอกผู้ซื้อและให้พวกเขาเตรียมรับสินค้า เธอขอให้คนเก็บพริกทั้งหมดโดยตรง พริกสดบางส่วนถูกส่งตรงไปที่ร้านอาหาร และบางส่วนเธอตากให้แห้งพริกและอีกส่วนก็ทำเป็นน้ำพริกโดยตรง เมื่อชาวบ้านเห็นว่าซูลี่ปลูกพริกไว้มากมาย พวกเขาก็กังวลว่าจะขายไม่ได้ในตอนแรก แต่ตอนนี้พวกเขาเห็นว่าพริกของเธอขาดแคลน จึงขอให้เธอขายพริกไทยต้นกล้าเพื่อที่จะได้ปลูกในปีหน้า ซูหลี่ดีใจที่ได้เห็นผลลัพธ์ของสถานการณ์นี้ และพยักหน้าเห็นด้วยด้วยรอยยิ้ม เพราะฉันอยากย้ายเข้าฤดูหนาวก็ใกล้เข้ามาแล้ว หลังจากทำงานล่วงเวลาในที่สุดบ้านก็ถูกสร้างขึ้นการตกแต่งภายในก็เป็นไปตามไอเดียของซูลี่ เฟอร์นิเจอร์ในบ้านก็ถูกแพ็คล่วงหน้าทั้งหมด เมื่อทำความสะอาดบ้านแล้ว ย้ายเข้าได้เลย เหอหยูเฟิงตรวจสอบวันที่กับสามีของเขาและวางแผนที่จะเลือกวันที่ดีและเป็นมงคลเพื่อย้ายเข้าบ้านใหม่ของเขา บังเอิญว่าสุภาพบุรุษคนนี้คือเซี่ยฮงยี่ที่เคยช่วยพวกเขาทำฮวงจุ้ยมาก่อน ซูลี่เลิกคิ้วแล้วพูดว่าไม่คิดว่าคุณจะเก่งขนาดนี้คุณสามารถอ่านทั้งฮวงจุ้ยและชีวิตได้ เซี่ยฮงยี่จับคางของเขาอย่างภาคภูมิใจไม่ใช่ทุกคนในอาชีพของเราที่จะต้องเก่งไม่เช่นนั้นเราจะอยู่รอดในโลกนี้ได้อย่างไร เซี่ยฮงยี่หยิบหนังสือที่มีปกขาดออกมาพลิกดูและพูดด้วยสีหน้าจริงจังวันที่3ของเดือนจันทรคติของเดือนหน้าเป็นวันดีเหมาะแก่การย้ายเข้าบ้านใหม่ หลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็มองไปที่ซูหลี่เป็นพิเศษและถามอย่างระมัดระวังคุณคิดอย่างไร ทันทีที่เขาพูดแบบนี้ทุกคนก็มองไปที่ซูหลี่ ซูลี่อดไม่ได้ที่จะจับหน้าผากของเธอ เธอไม่ใช่สุภาพบุรุษเธอจะทำอย่างไร พระอาทิตย์ส่องแสงเจิดจ้าในวันที่3ของโรงเรียนมัธยมต้น ซูจี้ตงและเจียวหยูหญิงต่างก็อยู่ที่นี่ มีคนใกล้ชิดกับครอบครัวไม่มากนักและซูหลี่ไม่ต้องการสร้างปัญหามากเกินไปเธอจึงจัดโต๊ะไว้2โต๊ะและเชิญผู้สูงอายุในหมู่บ้านมารับประทานอาหารแต่ไม่ได้เชิญคนอื่นๆเมื่อฤดูหนาวมาถึงก็มีงานให้ทำไม่มากทุกคนในหมู่บ้านไม่ได้ใช้งานและเหอหยูเฟิงก็เช่นกัน ซูลี่ยุ่งเหมือนเช่นเคยเธอกำลังจะตัดสินใจว่าเหอชิงเหยาและเหอชิงมู่จะไปโรงเรียนหรือไม่ สู้เจ๋อยังไม่แก่ขนาดนั้นเธอจึงยังต้องการให้เขาเรียนรู้ความรู้บางอย่าง เธอเคยออกไปข้างนอกคนเดียวแต่ตอนนี้เธอมีผู้ติดตามอยู่ข้างหลังเธอเหอหยูเฟิง หลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ฮียูเฟิงรู้สึกว่ามันอันตรายเกินไปสำหรับเธอที่จะออกไปข้างนอกตามลำพังเขาต้องติดตามเธอเพื่อเขาจะอยู่ที่นั่นเพื่อดูแลเธอหากเกิดอะไรขึ้น ซูหลี่ปฏิเสธหลายครั้งแต่ก็ไม่มีประโยชน์เขาหยูเฟิงเข้าหูข้างหนึ่งเข้าและออกอีกข้างหนึ่งและยังคงติดตามเธออย่างไม่สั่นคลอนซูหลี่ไม่สนใจที่จะคุยกับเขาอีกต่อไปและปล่อยให้เขาตามไปถ้าเขาเป็นที่ต้องการ เดือนจันทรคติที่ 12 ยังเป็นวันเตรียมสินค้าปีใหม่อีกด้วยซูหลี่ซื้อขนมมากมายและโคลงกลอนคู่หนึ่งที่แผงขายของนักวิชาการ ครอบครัวนี้ทำความสะอาดบ้านโดยทั่วไปเดิมทีเป็นบ้านใหม่แต่หลังจากทำความสะอาดแล้วกลับดูเรียบร้อยยิ่งขึ้น ซูหลี่หยิบกระดาษสีแดงที่เธอซื้อมาออกมาเฮ่อชิงเหยาและเหอชิงมู่วิ่งไปถามอย่างสงสัยแม่กระดาษสีแดงนี้ใช้ทำอะไร ซูหลี่ยิ้มแล้วพูดว่าเราจะตัดตะแกรงหน้าต่างด้วยกันไหม ตะแกรงหน้าต่างเหรอโอเคโอเค เฮ่อชิงเหยาและเหอชิงมู่ปรบมืออย่างตื่นเต้น ซูหลี่หยิบกรรไกรขึ้นมาแล้วตัดดอกไม้ออกอย่างรวดเร็วจากนั้นก็ตามด้วยสัตว์เล็กๆหลายตัว เฮ่อชิงเหยาและเหอชิงมู่มองเธอด้วยสายตาที่มีความสุข คุณอยากเรียนไหมซูหลี่ถาม พี่น้องเหอชิงเหยาและเหอซิ่งมูบยักหน้าเหมือนกระเทียม ซูหลี่จับมือและเริ่มสอน ฮีคิงเหยาและฮีคิงมูก็จริงจังมากเช่นกันดวงตาเล็กๆของพวกเขาจดจ้องกระดาษนี่เป็นครั้งแรกสำหรับพวกเขาที่จะตัดลูกกรงหน้าต่างในวัยนี้ดังนั้นพวกเขาจึงต้องจริงจังเพื่อที่ซูลี่จะไม่ผิดหวัง ห้องก็รู้สึกอบอุ่น เหอหยูเฟิงเห็นฉากนี้เมื่อเขาเข้ามาเขายืนอยู่ที่นั่นโดยไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆและไม่กล้าส่งเสียงเพราะกลัวว่าจะทำลายฉากโดยไม่ได้ตั้งใจ คุณกลับมาแล้วเหรอซูลี่เงยหน้าขึ้นและสบตากับเหอหยูเฟิง เหอหยูเฟิงยิ้มและพูดว่าฉันเพิ่งไปส่งจดหมายอวยพรให้สามีของฉันเขาขอให้เราไปที่นั่นหลังปีใหม่ ซูหลี่หรี่ตาลงด้วยรอยยิ้มเมื่อได้ยินสิ่งนี้และพูดกับเด็กน้อยทั้งสองหลังตรุษจีนไปโรงเรียนได้นะมีความสุขไหม เหอชิงเหยาและเหอชิงมู่หยุดตัดตะแกรงหน้าต่างเมื่อพวกเขาได้ยินว่าสามารถไปโรงเรียนได้และเด็กน้อยทั้งสองก็กอดซูหลี่ หลังจากวันส่งท้ายปีเก่าที่มีชีวิตชีวาครอบครัวของพวกเขาก็อยู่ด้วยกันในวันส่งท้ายปีเก่า ในที่สุดเหอชิงเหยาและเหอชิงมู่ก็ทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วและหลับไปในอ้อมแขนของพวกเขาพร้อมกับรอยยิ้มอันแสนหวานบนริมฝีปากของพวกเขา ปีนี้เป็นปีที่มีความสุขที่สุดของพวกเขาขอบคุณเหอหยูเฟิงกล่าว เขาไม่ได้คาดหวังว่าซูลี่จะเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดนี้เขาไม่ต้องการให้เหตุผลเฉพาะเจาะจงตราบใดที่เธอยังเป็นเธอและทำดีกับเด็กๆซูหลี่กระตุกมุมปากและไม่พูดอะไรสิ่งที่ผู้นำคนเดิมทำนั้นมากเกินไปจริงๆเธอเป็นเหมือนแม่เลี้ยงมากกว่าแม่ผู้ให้กำเนิดเด็กน้อยสองคนนี้ก็ทนทุกข์ทรมานมากแต่ก็ไม่สำคัญเธอจะทำอีกสองครั้งในอนาคตทำดีกับพวกเขา อุตสาหกรรมพริกเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆซูลี่ปล่อยให้ซูเจ๋อทำหลายอย่างเธอแค่ต้องมุ่งพัฒนาผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมเท่านั้นลูกทั้งสองยังได้รับการยอมรับจากสามีในโรงเรียนทุกครั้งที่พบครูในโรงเรียนซูหลี่ตู้ชมเธอและบอกว่าเธอเลี้ยงลูกได้ดีมากว่ากันว่าถ้าแม่ไม่ทำการบ้านลูกชายก็จะกตัญญูแต่เมื่อทำการบ้านเธอจะรีบแต่สิ่งนี้ไม่มีอยู่ที่นี่เลยเธอไม่ต้องกังวลเรื่องการบ้านที่สามีของเธอมอบหมายฮีคิงมูและคนอื่นๆทำมันอย่างมีสติ เพื่อให้ไปโรงเรียนและทำธุรกิจได้ง่ายขึ้นซูลี่จึงซื้อสนามหญ้าในเมืองเพื่อจะได้ไม่ต้องวิ่งกลับไปกลับมา นี่ที่นี่ซูลี่โบกมือให้เหอชิงเหยาและเหอชิงมู่ที่เพิ่งเรียนจบ นั่นแม่ฉัน แม่มารับเราค่ะแม่ไม่สวยเหรอ เมื่อเหอชิงเหยาและเหอชิงมู่เห็นซูหลี่พวกเขาก็แสดงให้เพื่อนๆที่อยู่ข้างๆทันที ซูหลี่หัวเราะเบาๆหลังจากได้ยินคำพูดของพวกเขา เหอหยูเฟิงได้ยินเสียงหัวเราะของเธอและเหลือบมองเธอไปด้านข้างจากนั้นเขาก็หัวเราะเช่นกัน ซูหลี่ได้ยินเสียงหัวเราะของเขาและดวงตาที่สวยงามของเธอก็เบิกกว้างคุณหัวเราะทำไมคุณไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่พวกเขาพูดเหรอ เหอหยูเฟิงบีบแก้มเธอแล้วพูดว่าไม่ฉันคิดว่าพวกเขาฉลาดพอๆกับฉัน ซูลี่เจียวจ้องมองเขาอย่าพูดกับฉันที่นี่ พ่อกับแม่คุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไรเหอชิงมู่และเหอชิงเหยาวิ่งไปถาม ซูหลี่ยิ้มและจับมือเล็กๆของพวกเขาพวกคุณน่ารักมาก เหอหยูเฟิงยังจับมือเล็กๆของพวกเขาและเดินกลับบ้านด้วยกัน ซูลี่มองย้อนกลับไปและเห็นว่าดวงอาทิตย์ที่กำลังตกทอดเงาของครอบครัวสี่คนของพวกเขาให้กลายเป็นร่างที่ยาวและอบอุ่นมาก